สวัสดีค่ะ นุชแว่นอินเตอร์สาขาหน้าโรงพยาบาลกระทุ่มแบนค่ะ วันนี้นุชจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่อง การเลือกกรอบแว่นอย่างไรให้เหมาะกับเลนส์โปรเกรสซีฟเลนส์มาฝากนะคะ มีหลายท่านนำกรอบแว่นมาเองจากที่บ้าน หรือว่าสั่งซื้อตามอินเทอร์เน็ต มีกรอบบางอันใช้ไม่ได้ หรือใช้ได้จริง เลนส์ก็จะราคาสูง วันนี้นุชจะมาแนะนำการเลือกกรอบแว่นให้เหมาะกับเลนส์โปรเกรสซีฟเลนส์มาแนะนำ เคล็ดลับข้อที่หนึ่งนะคะ เลือกกรอบแว่นนะคะ ที่มีลักษณะมีแป้นจมูก เพื่อที่จะได้ปรับแต่งทรงได้ง่าย และใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ ลดอาการปวดต้นคอด้วยค่ะ สอง ไม่ควรเลือกกรอบแว่นที่มีขนาดใหญ่เกินไปหรือกรอบ oversize การเลือกกรอบแว่นที่มีขนาดใหญ่เกินไป จะทำให้เวลาที่เราเคลื่อนไหว เราจะเผลอไปมองภาพด้านข้างที่มีความบิดเบือน ทำให้เกิดความไม่สบายตาค่ะ สาม หลีกเลี่ยงกรอบแว่นที่มีขนาดเล็ก การเลือกกรอบแว่นที่มีขนาดเล็ก จะทำให้พื้นที่ในการมองในระยะใกล้หายไปได้ สี่ ควรเลือกกรอบแว่นที่มีน้ำหนักเบา เนื่องจากเราต้องใส่เลนส์โปรเกรสซีฟเลนส์เป็นระยะเวลานาน หากเลือกกรอบแว่นที่มีน้ำหนัก จะทำให้กดสันจมูกและรู้สึกเจ็บ จนกลายเป็นไม่อยากใส่แว่นไปเลย ห้า เลือกกรอบแว่นนะคะ ที่มีความกระชับ ไม่เลื่อนหลุดนะคะ หากเลือกกรอบแว่นที่หลวม จุด center ที่เราเซตไว้นะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลง ทำให้เกิดอาการวูบวาบมึนงง สังเกตง่ายๆ ลองสวมแว่นขยับศีรษะไปมานะคะ ถ้าเกิดว่าไม่เลื่อนหล่นก็โอเคค่ะ หก หลีกเลี่ยงกรอบแว่นนะคะ ที่มีความโค้งมากเกินไป กรอบแว่นโค้งยังไม่รองรับเลนส์โปรเกรสซีฟเลนส์ราคามาตรฐานค่ะ ต้องเพิ่มรุ่นที่ราคาสูงขึ้นนะคะ จะทำให้สิ้นเปลือง แต่ถ้าหากว่าชอบจริงๆนะคะ ก็มีเลนส์โปรเกรสซีฟเลนส์นะคะ ที่รองรับสำหรับกรอบแว่นโค้งค่ะ จบแล้วนะคะกับเคล็ดลับง่ายๆ ในการเลือกกรอบแว่นให้เหมาะกับเลนส์โปรเกรสซีฟเลนส์สามารถปรึกษาและสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ร้านแว่นอินเตอร์ สาขาหน้าโรงพยาบาลกระทุ่มแบน ช่องทางติดตามนะคะ ด้านนี้เลยค่ะ